ไหนครับไหนไหน
สวยเอลซิงที่ชอบป่ะ
ชื่อมาเบลใช่ไหมครับ
ชื่อบาเบลค่ะบาเบล
เดี๋ยวมารู้จักกันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขอไปงานร้านแป๊บนึง
ได้เลย
ไม่ก็มาดิ
ว่าไงพี่
ตอนเราลงมาแป๊บนึงได้ไหมลงมาแป๊บนึงได้
อย่าลืมรับคนเข้าแก๊งนะน็อกซี่จะไม้5 คน
มาลงมาแป๊บนึง
อะไรนะ
มาดิเราซ้อมมานี่โชว์บัตรให้น้องชายผมดูหน่อยได้ไหมครับ
รับไม้เข้าแก๊ง
อะไรวะ
ซ้อมมานี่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 
อะไร
เนี่ยโชว์บัตรให้น้องชายผมดูหน่อยได้ไหมเนี่ยน้องผมอยากเนี่ยครับที่ใส่หมวกขาวที่ใส่หมวกขาว
ขอฟังถึงพี่ซอเป็นคนหูสักรอบได้ไหม
อะไรนะครับ
คืออะไรซอมากูหมาเลย
คืออะไรคืออะไรพี่คิงเสียเลย
คืออะไร
คืออะไร
อะไรอะพี่
มาปุ๊บ
ทำอะไรกันอะ
ไปซอไปยังงานร้านกันดีกว่าเฮียไป
ไปดิงานร้านดิ
คืออะไร
อะไรพี่คิงเด็กพี่หรอ
งานร้านดีกว่าควย
พี่มีเด็กด้วยหรอ
ไปงานร้าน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 นี่
ซอมากิงหมาไว้ก่อน
เออไอซอ
ว่าไงพี่
ซอมาคิงหมาเลยอ่ะรู้ว่าไงวะ
ทำไมคิงหมาคืออะไรวะ
กูยืนจีบกันเป็นพักซอมาปุ๊บเขินอยากฟังเสียงซอเลยงง